เพราะฉันเพิ่งบอกรักไป และเขา ก็รับฟังทุกอย่าง ทุกถ้อยคำเหมือนความฝัน แต่ฉันเองก็ไม่อาจแน่ใจ ว่าพรุ่งนี้เรื่องของเรา
ครับครูบิ๊กนะครับก็เป็นคุณครูนะครับสอนร้องเพลงนะครับสอนในบ้าน AF นะครับ Academy Fantasia ตั้งแต่ซีซั่นต้นๆเลยนะครับจนถึงซีซั่นห้านะครับแล้วก็ปัจจุบันนะครับสอนร้องเพลงให้กับ To Be Number One Idol ครับผม เออจริงๆแล้ววิธีการของครูบิ๊กนะครับก็ ใช้วิธีเอาจากประสบการณ์ตัวเองเป็นหลักนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวครูบิ๊กเองเนี่ยก็เรียนมาค่อนข้างเยอะนะครับเนื่องจากว่าหลายคุณครูหลายอาจารย์มากอะไรเงี้ยทีนี้ มันมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียใช่ไหมครับคือเวลาที่เราเรียนหลายๆครูเนี่ยโดยทั่วไปก็คือเราก็จะงง ว่าแบบเอ๊ะครูคนนั้นสอนอย่างหนึ่งครูคนนี้สอนอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยนั้นผมจะใช้วิธีก็คือว่าตอนตอนที่ที่ครูบิ๊กเป็นเด็กนะครับก็จะใช้วิธีเก็บเฉพาะ ส่วนที่ ดีของคุณครูแต่ละท่านหรือว่าส่วนที่ครูแต่ละท่านเชี่ยวชาญชำนาญเนี่ยมาแล้วก็เราก็มาประยุกต์ใช้กับตัวเราเองตอนปัจจุบันนี้ก็เหมือนกันพอครูบิ๊กได้เริ่มสอนปุ๊บครูบิ๊กก็จะ ค่อนข้างรู้แล้วว่าอ๋อโอเคต้องใช้วิธีแบบไหนนะครับก็คือสมมติเด็กคนนี้มีปัญหาอย่างนี้ปุ๊บเราก็จะดึงของเขาออกมาว่าโอเคข้อดีของเขามีตรงนี้ข้อเสียของเขามีตรงนี้เราก็จะเสริมเฉพาะข้อดีของเขาไปตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็จะมาประยุกต์ให้เด็กๆแต่ละคนได้ได้รับแต่สิ่งที่เต็มที่ไปอย่างเงี้ยครับ
แน่ใจ ว่าพรุ่งนี้
หนึ่งเลยคือสมมติถ้าเกิดว่าเราอยากจะ turn pro หรือว่าอยากจะเป็นมืออาชีพเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องซ้อมครับ <coughs> ไม่ว่าเราจะ เรียนมาเยอะขนาดไหนก็ตามถ้าเราไม่ซ้อมเนี่ย สิ่งหนึ่งเลยก็คือว่าคนอื่นจะแซงเราไปละเพราะนั้นสิ่งที่สำคัญคือเราต้องขยันฝึกซ้อมอย่างน้อยก็ตั้งเวลาไว้เลยว่าโอเควันหนึ่งผมจะซ้อมสักครึ่งชั่วโมงให้ได้ทุกวันเชื่อคุณบิ๊กนะครับถ้าเกิดว่าทำแบบนี้ได้นะครับไม่นานครับประมาณสัก สองสาม เดือนเนี่ยน้องๆจะพัฒนาเห็นได้ชัดเลยครับ
อืมครับผมเอ่อเรื่องนี้ด้วยครับ
ก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าน้องๆศรีปทุมเนี่ยนะครับดูผิวเผินนี่ ดูเป็นน้องที่ค่อนข้างเรียบร้อยนิ่งๆอะไรเงี้ยนะครับเดินเข้ามาปุ๊บก็จะเรียบร้อยครูสวัสดีค่ะสวัสดีครับอะไรเงี้ยแต่พอเราเรียนไปแล้วเนี่ยนะครับน้องๆแต่ละคนเนี่ยดู active มากแล้วก็ดูตั้งใจมากอันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยสำหรับ เด็กมหาลัยเพราะว่าโดยทั่วไปเด็กมหาลัยก็จะ เลื่อยเชยแชะอะไรไปเรื่อยอย่างเงี้ยแต่ว่า เท่าที่ดูนะครับเด็กศรีปทุมนะครับเป็นเด็กที่มีความตั้งใจสูงครับ
ไม่อาจแน่ใจ ว่าพรุ่งนี้เรื่องของเราจะสุข หรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวให้ช่วย บอก ที